หนีอะไรมาวะเฮ้ย ฮะ หนีใคร เหมือนเครื่องตัดหญ้าเลยของเล่นมึงอะ
ตัดหน้ามึงนี่แหละ
นี่เธอใส่ขนนกด้วยเหรอ
ใช่ แล้วทำมาให้เธอ แล้วทำมาให้เธอเอาไปสีม่วงด้วย มาใส่ให้มา
อ่ะอ่ะ มีติด โอ้ ให้ด้วย สวยเลย โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
เย้
เท่เลย
แค่
ไม่ต้องไปหาคนตั้งนาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่
เขาไม่เรียกเสนอหน้ามาทำเพื่อ เหนื่อยด้วยทำไม ไปย้ายรางวัลก่อนปะ <laughs> ก็เซ็นนี้ด้วยอ่ะ
ขอบคุณนกด้วย
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ เอาพังแล้วพัง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวร้อยเขาให้มาทำพังซะแล้ว
ขอบคุณครับ สวยไหม สีม่วง
เฮ้ยอย่าเลิกเลยว่าเป็นลงแล้วนะ ลงวงนุ่นมันวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ที่
ครับผม
ฝากมานะครับ ฝากมาให้ด้วยนะครับ ขอให้รวยๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตรับรางวัลนะครับ
เก็บไว้เอาดีๆเสียเออ ไอ้ท่าน
ไอ้หุ้ยหุ้ยหุ้ย
ไอ้ท่าน
เฮ้ยโอ๊ยมันเปื้อนไหมอ่ะ
เพื่อนไหมอ่ะ
มันเปื้อนไหมแล้วเปื้อนไหมต้องต้องให้มา ไอ้ควาย เอาไป ไม่เปื้อนไหมเปื้อน
อิจฉากูมีขนนกกูแดกแม่งเลยฮะ
เติ้ล
ฮะ
มันเขียนว่าอะไรมาดูดิ
ไหน
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
สกปรกแล้วเรื่องสกปรกแต่กูแล้ว
เออคุณ
คุณคะ
เฮ้ย เล่นลิเก
กู กูได้ยินแต่อันนู้นอ่ะ
เอาเปิดเพิ่มเสียงใหม่มาดิ
เออคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อว่าดำดงค่ะ
แล้วคุณมาทำอะไรในป่าแห่งนี้
มาหาหัวใจตรงนี้นะคะมาตามหาหัวใจของตัวเองอยู่นะคะ
แล้วคุณเจอหรือยัง
เกือบจะเจอแล้วนะคะ
เกือบจะเจอแล้วด้วย
ปวด
พอดีว่าผมก็ มาเที่ยวป่านี้ไม่เคยเจออะไรอะไร
เออ
ไอ้นะคะ
ผมก็มาเที่ยวป่าเหมือนกันนะครับแต่ก็ว่าคุณไม่กลัวหรือไงมาเดินในป่าแบบนี้
มาเที่ยวเหรอคะ ไม่ควรหรอกค่ะใน
เออไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงแล้วในป่าเนี้ย
เฮ้ย
มึงนี่น่ากลัวที่สุดแล้ว ป่าด่าด่า
เออเราหันหน้ามาคุยกันไหมจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ได้ค่ะแต่หันมาให้คุณเห็นแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะไม่ต้องเห็นในสองตัวหมานั่นนะคะ
ได้
อืม
คุณไล่สองตัวหมานั้นออกไปเลยนะคะไม่เราไม่ชอบหน้ามันจริงๆนะคะนั่นน่ะ
ได้ครับ
มึงว่ากูทำไม
ใครว่ามึงไม่พูดอะไรเลย
มึงว่ามึงพูดมึงพูดว่ากูในใจ
มึงยังพูดอะไรเลย โหมึงสวยได้แล้วแม่ตากระตีที่หาย คิดว่าตัวเองดีมากมึงนะเออ
โอ้โห
ทำไม
ทำไมมึงพูดอะไรมึงทำไมทำไมมึงถึงล้อเล่นกับกูนะคะ
ทำไม ทำไมอ่ะ โหมึงทำไม
ว่ากู
มึงอยากตายไหมอยากตายไหม
มามึงมามึงมา
ก็มาดิอีโง่ อีโง่
เฮ้ย
อะไร
กูว่ามึงไปทะเลาะกันที่อื่นดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเจ็บกูเนี่ยแหละ ไป
เออรู้แล้ว
ทำไมต้องไปสนใจมันมันไอ้นี่มันปัญญาอ่อนค่ะ
เออเราหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับดำดง
ได้ค่ะ ถ้าหันไปให้คุณเห็นดีกว่า
ได้
ค่ะ ไม่ต้องนับนะคะเพราะว่าเรารู้จักกันแต่ว่าจะค่อยๆหันมาแบบนี้ หันมาแบบไม่ต้องนับเลย
เติ้ลรอแป๊บหนึ่งเติ้ล
กลัวไป
เติ้ลเติ้ล
เฮ้ย
ทำไมหน้าเป็นแบบนี้อ่ะ
เป็นเราเป็นสวยค่ะเป็นคนสวย
เป็นสวย เอ่อถ้าเป็นงั้นก็เอ่อ หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
ถ้างั้น กดดีกว่ากดดีกว่ากดดีกว่า กด
หนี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 ดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
กดดีกว่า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 
ไม่ได้หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
ไม่ได้นี่ดีกว่านี่ก่อนดีกว่า
อ้าวเฮ้ เขาเจอเนื้อคู่เขาแล้วครับแต่ เนื้อคู่อยู่ประตูถัดไปครับ อ้าวเฮ้ ย้อนกลับมาทางด้านพระเชษฐาครับ องค์พานุวัฒน์ ออกตามหาเพื่อช่วยน้องสาว สองสิ่งที่เขาต้องการครับ คือดอกกุหลาบดำและชายที่รักแท้
เอาไป พี่หรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ
ใครวะ
เขาว่าอยู่ตรงไหนวะ
เมื่อกี้เจอแป๊บนึงหายไปแล้ววะ
ใหญ่วะ มีไม่มีวะ
อยู่ไหนวะ
ไม่สุดๆอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจค่ะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าตะจง
ชื่อดำ
ตามนง
ไม่ใช่พระสีสบายเขา ผมจะถามทางไปแผ่นดินเกตโกมลช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหไปได้เราพาไปเหรอไหม
พาไปได้เลยครับผม
พาไปได้เลยแต่ว่าหันไปก็คือต้อง
เฮ้ยมึงตัวอะไรเนี่ย
ต้องตัวคน
คนอะไร
ตัวคน
คนไหนเอ้า
คนนี้
กูไม่รู้จักมึงเลย
รู้จักดีกว่า
ไม่รู้จักเลย
รู้จักดีกว่า
ไม่รู้จักดีกว่าปล่อยปล่อยปล่อยเลย
รู้จักดี
ปล่อยปล่อยเลย ปล่อยเลย
อ้าวเฮ้
ปล่อยเลย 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 ปล่อยเลย
อย่า
ปล่อยเลย
อย่า
ปล่อยเลย
อย่า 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 อย่า
อ้าว สนุกเขาแหละครับสนุกเขาแหละครับ
อย่า เอาไปตรงนี้ตรงนี้ อย่า วิ่งดีกว่า อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้
ไม่ได้
เอาละครับหนีดำดงกันทุกคนเลยครับ ดูสิว่าเจ้าเติ้ลจะไปแอบที่ไหนนะครับ มาแล้วครับ ต้นฉบับของลิเกราชบุรี ต้องเมืองโอ่งมังกรครับ